คนอายุ 50-60 บวกที่หน้าหย่อนยานมากๆ หมอจะแก้อะไรให้ได้บ้าง ในคนที่อายุ 50-60 บวกเนี่ยปัญหาหลักของความหย่อนคล้อยเนี่ยมักจะมีเรื่องของโครงสร้างใบหน้าเข้ามาเป็นส่วนประกอบด้วยเสมอเลยค่ะ พูดง่ายๆเหมือนบ้านที่ขาดเสา เวลากระดูกเราทรุดลงหรือชั้นไขมันเราฝ่อลงเนี่ยเนื้อที่อยู่ทางด้านบนเนี่ยไม่มีจุดเกาะก็เลยหย่อนลงมา ดังนั้นโปรแกรมหลักที่หมอจะแก้ไขในคนอายุนี้เนี่ยก็คือการใช้โปรแกรมฟิลเลอร์เข้ามาเติมเต็มโครงสร้างใบหน้าในชั้นลึกก่อนนะคะ เมื่อเติมเต็มโครงสร้างใบหน้าชั้นลึกแล้วเนี่ยเนื้อส่วนที่หย่อนลงมาเนี่ยก็จะยกขึ้นไปได้ในระดับหนึ่ง ทีเนี้ยส่วนที่เหลืออยู่ที่ยังมีความหย่อนคล้อยอยู่เนี่ยหมอจะใช้อีกโปรแกรมหนึ่งในการช่วยเหลือก็คือการใช้โปรแกรมร้อยไหม โปรแกรมร้อยไหมเนี่ยเป็นโปรแกรมที่มี power ในการ lifting effect ที่สูงที่สุดถ้าเทียบกับหัตถการอื่นๆ หมอจึงเลือกใช้โปรแกรมนี้เข้ามาช่วยเสริมในการยกใบหน้าที่หย่อนมากๆ ให้กลับขึ้นไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่ค่ะ และหลังจากนั้นส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของผิวทางด้านบนที่มันมีความเหี่ยวย่น ความขาดคอลลาเจน ผิวหนังเราก็จะบาง ไม่มีความ firm ไม่มีความแน่น ดังนั้นโปรแกรมที่จะช่วยตรงนี้ได้เนี่ยหมอก็จะใช้โปรแกรม HIFU ค่ะ เพื่อทำให้เกิดการยกกระชับผิวบริเวณชั้นตื้นทำให้ผิวหน้าเขาแน่นขึ้น ดู firm ขึ้น ดูกระชับขึ้น หลักๆแล้วนะคะ หมอก็จะใช้ 3 โปรแกรมนี้นะคะ ในการแก้ไขปัญหา เพราะว่ามันเป็นการแก้ไขปัญหาได้ตั้งแต่ชั้นลึก ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นตื้นที่สุดของผิวค่ะ นี้ถ้าใครมีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยก็เข้ามาปรึกษาได้ค่ะ